ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมังกร นะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า 3 ถึง 9 มกราคม 2565 เปิดศักราชมาก็จะมีโชคดีนะครับในเรื่องการเงินเลย นะครับมีโอกาสจะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน ได้เงินพิเศษ หรือว่ามีโปรเจกต์บางอย่างที่จะทำแล้วมันเขาเรียกว่า ได้กำไรที่ดีในอนาคต ฉะนั้นสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ดีในเรื่องของการเงินตั้งแต่วันอังคารไปเลย นะอังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แหละครับวันที่ซินแสหมิงได้เอ่ยถึงตรงนี้ ล้วนแล้วแต่จะนำโชคดีในเรื่องการเงินการทองมาให้ชาวมังกรใครที่ชอบเล่นหุ้นก็จะมีโอกาสได้เงินจากหุ้น นะครับมีโอกาสจะได้เงินจากหุ้นหรือว่าจากเรื่องของการติดต่อนายหน้าต่างๆซึ่งก็อยู่ในหมวด ที่จะโชคดีในเรื่องของการเงินทั้งสิ้น อย่ากันนั้นเลยชาวลัคนามังกรนะครับดาวถึง3ดวงที่ทับลัคนาของคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธ ดาวศุกร์ดาวเสาร์พุธที่ทับลัคตรงนี้มาจากเรือนสุภาเนี่ย นะครับคุณ พยายามเลือกใช้ถ้อยคำในการเจรจาที่ดีที่เหมาะควร คุณจะได้โชคดีอย่างคาดไม่ถึงแล้วก็นะครับพูดง่ายๆคือพูดจาเป็นเงินเป็นทองเลยเปิดปีใหม่มานะ และดาวพุธเองก็ไปอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานก็ไปเกี่ยวเรื่องคำพูดอีกนี่จึงเป็นที่มาของ พูดเป็นเงินเป็นทองอย่าง ชัดเจนที่สุด ส่วนดาวเสาร์ที่ทับลัคนาอยู่แต่เดิมก็ส่งผลให้มีหน้าที่การงานต่างๆที่มั่นคง นะดาวพฤหัสที่นำหน้าก็ส่งผลให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน อย่างดีในเรื่องของการเงินการทองด้วยนะครับ ดาวอังคารที่โยกหลังในเรือนเกษตรของดาวอังคารเองและอยู่ในเรือนลาภะก็เป็นอะไรที่ตอกย้ำในเรื่องของการเงินอีก ฉะนั้นไม่ว่าจะดูในแง่มุมไหนก็ตามชาวมังกรเปิดปี65มานี่จะโชคดีเรื่องการเงินก่อนเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรัก นะครับเรื่องของความรัก สรุปง่ายๆเลยอย่าไปยึดติดมากไปยึดติดมากไปใส่ใจมากก็ทุกข์ใจ ปล่อยวางสบายๆไม่ต้องอะไรมากมายก็แฮปปี้ขึ้น ดูเหมือนกับว่าชาวลัคนามังกรนะครับจะต้อง ใช้ความคิดมากๆในการที่จะเลือกหาคบใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้ เอาความรู้สึกตัวเองเป็นที่ตั้งถ้าคบแล้วไม่สบายใจคบแล้วจุกจิกใจก็จะไปคบทำหาอะไรล่ะก็ไม่ต้องไปคบสิถูกไหมเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งเลย นะครับส่วนคนโสดจะมีคนมาชอบพอถูกใจ นะมาถูกใจอยากจะมามีเขาเรียกว่า มิตรภาพที่ดีกับคุณก็ไปลองดูเอาแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่พฤหัสนำหน้าต้องเอาความรู้สึกสบายใจของตัวเองความถูกต้องเป็นเกณฑ์โชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี